สวัสดีจ้ามื้อนี้เขาก็อยู่กับปิ่มกวางเซ็งออกง่ายได้ชัวร์แล้วมื้อนี้มีจะพาเบิ่งรถเก๋งคันนี้จ้ะพี่น้องได้เป็นตัว Toyota corolla altis รุ่น 1.6 รุ่นตัว G และคันนี้รถปี 2011 เกียร์ออโต้และมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้นำจ้าจากราคาปกติหน้าป้าย 238,000 บาทพี่น้องแต่มื้อนี้นอกจากผู้ใดสนใจบีมจัดราคาพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ 218,000 บาทเท่านั้นจ้าและจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็เลยจ้ะที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกจากบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอยาล้อสายดีจ้ะมาจากบีมพายเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากกระแสเป็นตัวสีขาวเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะพี่น้องคาดกระโตโครเมียม ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวและบอกเลยว่าคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าและเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันเลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100%และคันนี้เขาได้เป็นตัวระบบเบรกแบบ ABS มาให้นำจ้าหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขฝากระโปรงได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าพี่น้อง และคันนี้นอกจากได้เป็นตัวดิสเบรกมาแล้วทั้งหมด4ล้อออปชั่นบอกเลยว่ามีมาให้จัดเต็มระบบความปลอดภัยก็มีมาให้จัดเต็มกันเลยจ้าล้อแม็กคันนี้ได้เป็นตัวล้อเดิมมาจากโรงงานเลยจ้าพี่น้อง มาจากบินพาเบิงซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งฝั่งหัวน็อตกันบ้างจ้าและคันนี้นอกจากหัวน็อตที่บ่มีห้อยแกะห้อยไขบ่มีห้อยสาดสีพ่นสี สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบบ่มีการพ่นสีพ่นซอกมาเลยจ้าห้อยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงาน รับประกันเลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100%และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้เนาะจ้าได้เป็นตัวภายในทูโทน เครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงาน AM FM ได้ และตัวเกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยจ้าตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาหน่อยอีหลีจ้าและสีตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันและคันนี้ได้เป็นตัวอัลติสตัว minor change มาแล้วจ้าไฟท้ายได้เป็นตัวไฟท้ายแบบ LED และรถคันนี้บ่เคยติดตั้งแก๊สบ่เคยเป็นรถแท็กซี่มาก่อนแน่นอนจ้ารับประกัน 100%และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้ระบบคันนี้บอกว่าได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคันเลยจ้าตัวเบาะฝั่งคนขับเบาะผ้าสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งาน มีมาหน่อยอีหลีจ้ะพี่น้อง และเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่ 150,000กว่าโลเท่านั้นจ้ารถปี 2011บอกเลยว่าเฉลี่ยต่อปีใช้งานมาหน่อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจคันนี้มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติ 238,000 บาท มื้อนี้พี่น้องเอาไปแค่ 218,000 บาทเท่านั้นจ้าและตัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สนใจสามารถโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบิ่งเฮาทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้มีแต่ขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า